สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 13 กันยายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 30 35 36 38 39 60 62 63 65 68 386 360 586 แล้วก็ 135 นะ จับคู่ก็ 3553 3663 3883 8558 8668 นะ จับคู่ง่ายๆสั้นๆเนาะ36 35 68 83 56 86 ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 ก็ 60 63 67 69 90 91 93 96 97 จับคู่ก็ 60 06 67 76 79 97 90 09 นะคะ 079 793 460 แล้วก็ 791 นะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ด้วยกันซื้อเด้อวันนี้มี 4 แนวทาง เกา4แนวทางมาเลขตรงกันก็เพิ่ม ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะแล้วก็ซื้อไม่ต้องรูดให้เปลืองเงินว่าเลขมันจะสลับกันออกเด้อคำนวณได้ตัวนี้แต่มันไปออกอีก อันหนึ่งเด้อสิบอกให้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP สามัคคี VIP เลข4ตัวกับ4ตัวเด้อมาตั้งแล้วก็ซื้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ จับคู่ซื้อเอานะ3ตัวก็จับหันเอา